คนมีกากบาทกลางฝ่ามือนะครับ ฟังคลิปนี้ด่วนเลยนะครับ เพื่อนๆท่านไหนนะครับ ที่มีกากบาทกลางฝ่ามือนะ ฟังคลิปนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นกากบาทแบบไหนก็แล้วแต่นะครับ จะข้างบนใหญ่กว่า ข้างล่างใหญ่กว่านะครับ จะเอียงซ้ายเอียงขวาหรือกลางเป๊ะๆก็ได้นะครับ ก็ขอแค่กากบาทเนี้ยอยู่ระหว่างเส้นสมองกับเส้นใจนะครับ นี่คือความลับของคนมีกากบาทกลางฝ่ามือที่ท่านอาจไม่เคยรู้มาก่อนนะครับ ท่านเนี่ยเป็นคนที่จิตใจเข้มแข็ง จิตใจมีพลังสูงนะครับ มีพลังจิตสูง มีพลังจิตที่เข้มแข็ง มีพลังจิตที่แข็งแกร่ง ใครที่คิดร้าย พูดร้าย ให้ร้ายท่านเนี่ย มักจะมีอันต้องแพ้ภัยตัวเอง แพ้วิบากกรรมของตัวเอง แพ้เวรกรรมของตัวเองนะครับ หากเขาได้ทำกับท่านก่อนโดยที่ท่านไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับ ในขณะเดียวกันนะครับ หากท่านเป็นคนทำเขาก่อนนะครับ ท่านก็จะได้รับวิบากกรรมแบบนั้นเช่นเดียวกันนะครับ สิ่งหนึ่งที่ท่านไม่ควรทำเนี่ยคือการโกหก คือการพูดแล้วไม่รักษาคำพูด ไม่รับผิดชอบต่อคำพูดของตัวท่านเองนะครับ เวลาที่ท่านจะรับปากอะไรใครเนี่ย พยายามอย่ารับปากด้วยความเกรงใจ ด้วยความหวาดกลัว ด้วยความพูดไปก่อนนะครับ ให้ท่านพิจารณาก่อนแล้วค่อยรับปากนะครับ มิเช่นนั้นเนี่ยถ้าท่านผิดคำพูดเนี่ยมันแก้ไขยากนะครับ แล้วก็ต้องรับวิบากกรรมไประยะเวลาหนึ่งเลยนะครับ เพราะว่าการผิดคำพูดเนี่ยจะทำให้เทวดาประจำตัวของท่านไม่ชอบท่านนะครับ แล้วไม่สนับสนุน พอเทวดาไม่สนับสนุนเนี่ย ท่านก็เรียกได้ว่ามักจะเจอกับสิ่งที่ไม่พึงปรารถนานะครับ แต่โชคดีของท่านคือท่านเป็นคนที่มีเซนส์แรงนะครับ เป็นคนมีลางสังหรณ์เยี่ยม บางทีท่านเอะใจหรือรู้สึก เอ๊ะ มันแปลกๆแล้วนะ ส่วนใหญ่เนี่ยมักจะใช่ มักจะตรง มักจะจริง มักจะใช้คำว่าเป็นเรื่องที่ถูกต้องนะครับ ดังนั้นเนี่ยเพื่อนๆคนไหนหากมีกากบาทกลางฝ่ามือ ให้หมั่นสวดมนต์ นั่งสมาธิ จะดีกับตัวท่านเองนะครับ ไม่ได้ดีกับใครเลยนะครับ สวดมนต์นั่งสมาธิบ่อยๆนะครับผม แล้วก็หากเพื่อนๆท่านใดอยากเสริมดวงชะตานะครับ ผมแนะนำเป็นวอลเปเปอร์มือถือ ก็สามารถทักเข้ามาได้ หรือใครสนใจวัตถุมงคลท้าวเวสสุวรรณก็ทักมาได้เช่นเดียวกัน สวัสดีครับ